อันนี้เป็นการวิเคราะห์ราคาก่อนการซื้อนะ มีหนึ่งวิธีที่คุณทำได้เลยก็คือการเก็บประวัติราคาเก่าที่ซื้อค่ะ เราเคยซื้อปีที่แล้วราคาเท่าไหร่ เดือนนี้ราคาเท่าไหร่ เดือนนั้นราคาเท่าไหร่ เก็บประวัติไว้ค่ะ แล้วก็ไปดูราคาของมัน ดูเทรนของมัน ทำ report ให้เห็นเนาะ report เป็นกราฟจุดเป็นเส้นแล้วก็มีจุดเนี่ย มัน มันจะเห็นชัด มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงเงี้ย ในคอร์สรายงานครูมีสอนในเรื่องการทำ report ทำกราฟแท่งกราฟ หลายอย่างที่ทำให้มันดูง่ายอะตรงนั้นไปเอาความรู้ในคอร์สรายงานจัดซื้อมันไม่ใช่แค่สอนคุณทำกราฟแท่งนะ ครูสอนการทำการวิเคราะห์ การใช้สูตรที่มันจำเป็นสำหรับงานจัดซื้อเนาะสูตร Excel เนี่ยค่ะสำหรับงานจัดซื้อโอ้มันมีหลายเรื่องราว ขอคอร์ส outline ครูดูครูอยากดูคอร์สนี้ว่าสอนเรื่องอะไรได้เลย ในตรงเนี้ยครูบอกคุณว่าการวิเคราะห์ราคาหนึ่งในนั้นให้คุณทำแบบเนี้ยเก็บประวัติการซื้อค่ะ ต่อให้บริษัทคุณไม่มีโปรแกรมสำเร็จรูป อี อาร์ พี อย่างน้อยมีคอมพิวเตอร์มี Microsoft Excel เก็บค่ะ เก็บได้เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ได้เลย ถ้าไม่มี เฮ้ย เราเคยซื้อสินค้าตัวนี้เดือนนี้ราคาเท่าไหร่ เก็บให้หมด ยิ่งเก็บได้ทุกตัวเท่าไหร่ คุณก็จะดู report มันได้มากเท่านั้น แต่มันก็อยู่ที่คนทำงานด้วยนะว่ามีมากพอหรือเปล่า อืม ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนทำงาน แล้วมีแค่เราคนเดียวเนี่ย เราก็ควรจะเผื่อเวลาตอนเลิกงานที่เราจะเก็บ report เนาะ เก็บใส่ Excel หรือเรามีอะไรโปรแกรมสำเร็จรูป เราก็ควรจะเก็บข้อมูล ควรจะวิเคราะห์งานแต่ละวันให้มันจบไปแต่ละวัน ไม่ไม่ดินพอกหางหมู เพราะไม่งั้นมันจะท่วมท้น ครูเคยดินพอกหางหมู เคยตอนเด็กๆเนาะ มันก็ไม่อยากทำอ่ะ จบแล้วก็สะบัดตูดไปเลยอย่างเงี้ย แต่พอประสบการณ์มันสอน เฮ้ย ผู้ใหญ่อยากได้ข้อมูลตรงนั้น อยากได้ข้อมูลตรงนี้ แล้วฉันไม่มีให้เขา คือมันก็เป็นข้อมูลที่ฉันเคยทำมา แต่มันไม่ได้เก็บไง แล้วมันพอจะเอาจริงๆอ่ะ มันก็ต้องไปหาเก็บหาทำโห มันโคตรเสียเวลาเลย ดังนั้นประสบการณ์มันสอน เฮ้ย ฉันขอเก็บ record ที่ฉันทำดีกว่าวะแล้วบางบริษัทที่ครูไปอยู่นะ ไม่มีโปรแกรมสำเร็จรูป ครูก็ใช้ Excel แต่พอมีโปรแกรมสำเร็จรูป เออ มันดีมาหน่อย มันไม่ต้องเก็บ record แบบนั้น แต่ครูก็มาทำ report ของตัวครูเองในทุกเดือนนะ เอ้ย เดี๋ยวเดือนนี้ฉันจะดึง report รายงานการสั่งซื้อ รายงานการเพิ่มเครดิต เอ้ย รายงานการทำ cost saving ของฉัน เฮ้ย รายงานการซื้อ ซื้อถี่ซื้อบ่อย ครูก็เอามาเปรียบเทียบดู ก็ทำของตัวเองทุกเดือน หัวหน้าจะขอดูไม่ขอดูแต่ฉันวิเคราะห์ของฉันเอง เออ ครูก็เอามาทำ ครูรู้ได้ไงว่าครูจะทำตอนนั้น ก็อย่างที่ครูบอกประสบการณ์มันสอนไง เคยสอนว่าเฮ้ย จะหาข้อมูลแบบนี้แบบนั้น แล้วถ้ามีคนมาขอครูแบบนี้ครูให้ได้ทันทีเลย อย่างไอ้ประวัติราคาเนี่ย ครูทำไว้ เซลล์ฝ่ายขายของบริษัทมาขอดู มีประวัติการซื้อของ material ตัวนี้ไหม เขาจะไปทำราคา เพื่อจะไป เขาเรียกไงทำราคาขายของสินค้าบริษัทเนี่ย เป็น guideline ไปดู ครูก็สามารถส่งให้เขาได้เลย มันเป็นประโยชน์จากสิ่งที่เราทำเล็กๆนี่แหละค่ะ จงเอาไปต่อยอดเนาะ ตรงเนี้ย ให้คุณเก็บประวัติราคาได้เลย Material อะไร ราคาเท่าไหร่ เดือนไหน ปีไหน ใส่ไปให้เรียบร้อยค่ะ มันจะได้หาดูง่าย และทำกราฟทำเทรนให้เห็น อันนี้เป็นการวิเคราะห์ ราคาซื้ออย่างหนึ่งที่คุณทำได้เลยนะ ที่คุณทำได้เลย คุณไม่ต้องปวดหัวเนาะว่ามันจะยังไง ถามค่ะ ถามถ้าอยากรู้ก็ถาม ถามหัวหน้า หรือถามคนที่ ที่เราคิดว่าเขารู้อะหรือถ้ามันสุดแล้วเฮ้ยมันต้องลงทุนเพื่อจะเรียน มันก็ต้องเรียน เพราะความรู้มันเป็นเครื่องมือ อย่างที่ครูบอก ตอนที่ครูทำงาน ครูก็ up level ตัวเอง ทุกทุกปี ครูก็ up level ตัวเองเท่ากำลังที่ครูมี บางทีครูก็ต้องจ่าย ด้วยเงินของครูเอง บางทีครูก็ใช้เงินบริษัท มันก็แล้วแต่ว่าองค์ความรู้ไหนมันเร่งด่วนที่ครูจะใช้ บางทีครูก็ plan กับตัวเองว่าเฮ้ยปีนี้ฉันจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ ต่อให้มันไม่มีงานเร่งด่วนมาว่าครูจะต้องใช้ ครูก็ทำไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เพราะว่ายังไงมันได้ใช้แน่ๆ ก็เราทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว องค์ความรู้ในงานจัดซื้อมันต้องได้ใช้แน่ๆ แล้วงานจัดซื้อต่างประเทศนะ ตอนนั้นครูไม่ได้ทำจัดซื้อต่างประเทศ แต่ครูก็อยากเรียนรู้ ครูก็ไปเรียนรู้ แล้ววันนึงครูก็ได้ทำจริงๆ แล้วในงานจัดซื้อต่างประเทศนะมีอยู่คอร์สนะเหมาะมากเลยมันเหมาะคนที่เป็นหัวหน้าผู้บริหารหรือคนที่จะทำงานด้านงานจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้าส่งออกเนาะคอร์สเนี้ยเหมาะคุณไม่ต้องไปจำเรียนคอร์สไหนเลยเรียนในนั้นคุณรู้หมดทุกอย่างทั้งต้นทุนทั้งการเชื่อมโยง ของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการจ่ายเงินโอ้หลายเรื่องราวขอดูคอร์สออนไลน์คอร์สครูเรียนง่ายค่ะเรียนใน Facebook กลุ่มลับครูสอนล่วงหน้าเป็นคลิปวิดีโอไว้ละคุณเข้าไปเรียนได้ทันทีไม่ต้องรอครูว่าเฮ้ย ครูพร้อมแล้วมาสอนหน่อยไม่ต้องคุณเรียนได้เลยแล้วเรียนซ้ำได้ตลอดในคอร์สครูมีช่องแชทให้คุณถามครูติดเรื่องนี้อยากถามเรื่องนั้นได้เลยหรือคุณจะถามในช่องทางที่สมัครเรียนมาได้เลยครูจะเข้าไปตอบคุณค่ะ เรียนง่าย องค์ความรู้เนี่ยมันช่วยคุณแล้วมันก็ช่วยครูเสมอมาด้วยครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะ แล้วขอให้เอาสิ่งที่รู้เนี่ยไปลงมือทำมันจะเป็นประสบการณ์สำหรับคุณแล้วมันจะช่วยคุณและช่วยบริษัทได้ครูขอให้คุณโชคดีมากๆทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆดูแลสุขภาพเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ